เรามาดูว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนกรองตามอายุมันจะเกิดผลเสียอย่างไรนะครับ ในรถก็จะมีประมาณเกือบ 40 เส้นนะครับสำหรับในรุ่นที่ผมเคยนับก็จะ 312B ประมาณ 40 กว่าเส้น อ่านให้ฟังเลยกัน มันบอกนะว่า Pilot Pump นั้นส่งไปที่ไหนบ้าง ส่งไปที่ Pilot Control Valve Circuit Pressure Switch Swing Parking Brake Swing Priority Power Shift นะครับ ส่งไปที่นี่ด้วยนะ Solenoid ที่ปั๊ม เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ เกียร์ Pilot Pump ก็คือเบอร์ 1 ส่งน้ำมันนี้ปุ๊บขึ้นไปที่กอง ตัวเลข 3 ก็คือ Pilot Relief Valve ครับ Pilot Relief Valve คือตัวที่ตั้งแรงดันของเกียร์ปั๊มจะอยู่ที่ตรงนี้ แรงดันที่กำหนดก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 psi ทั้งรอบเดินเบาและรอบเร่งสุด ออกจากกองนี้ก็จะไปก้อน Manifold นี่คือกอง Pilot ของรถขุด CAT ในรุ่น 312D นะ 312 315D เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือจะมีบายพาสอยู่ในตัวเองนะครับ เพราะว่าในกองรุ่นนี้จะมีบายพาสด้านในนะครับ น้ำมันเข้าทางฝั่งสีส้มเข้ม เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นน้ำมันด้านนอกผ่านกระดาษเข้ามาจะเป็นส้มขาวเนาะ แต่ถ้ามันผ่านกระดาษไปไม่ได้กระดาษตัน แรงดันสะสมมากๆ จะทำให้บายพาสตรงนี้เปิด Pilot Filter Relief Valve เปิดเพื่อให้น้ำมันข้ามไปเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านกรอง ทำไมเขาถึงต้องมีอายุ เพราะว่าเราไม่สามารถสังเกตรู้ได้เลยว่ากรอง Pilot มันตันหรือยังนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยนกันเพราะมันแพงลูกนึงเป็นพัน ถ้าเราไม่เปลี่ยนเศษสิ่งสกปรกที่ปั๊มส่งมาจะเป็นเศษผงเหล็กที่เกิดจากการสึกหรอ จะไม่ได้ถูกกรอง และผงเหล็กที่ว่านี้จะผ่านไปเลยโดยบายพาสจะทำให้เสียหายหลายอย่าง เพราะว่าผ่านจากกองนี้ไปส่งไปที่หลายที่มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะเสียหายเห็นได้ชัดก็คือมือโยกจอยสติ๊กนะครับที่รุ่นนี้เป็นเสื้อปีเนียมด้วย ซึ่งมีความอ่อนละมุน ไม่ทนต่อการสึกหรอสักเท่าไหร่ของรุ่น D นะครับ มันจะทำให้ control มือโยกหรือว่าจอยสติ๊กเนี่ยสึกหรอทำให้รั่วแรงดัน ดัน spool ไม่สุดทำให้เกิดการรถช้าได้ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญการเปลี่ยนกรองตามอายุ เพราะเราไม่รู้มันจะตันเมื่อไหร่ เปลี่ยนไว้จะทำให้อายุรถแล้วก็ประสิทธิภาพสมรรถนะมันใกล้เคียง 100% อยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ทำให้สึกหรอไปมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ